สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เออยู่ที่ Bridyardcamp นะคะ อยู่แถวแถวราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะนำเต็นท์ มารีวิวนะคะ เต็นท์ตัวที่นำมาวันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ Naturehike Ango ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะคะ จริงๆ Ango จะมีสองรุ่นนะคะ รุ่นสามกับรุ่นสี่นะ วันนี้เราเอาตัวรุ่นสี่มา เดี๋ยวเราจะ ลอง กางให้ดูนะคะเพื่อนๆ ลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัวไฟชีต อันนี้จะเป็นเสานะคะ เสา อันนี้ก็คือตัวเต็นท์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเชือกนะคะ กับสมอบกนะคะ สมอจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนะคะ แต่วันนี้เราจะเก็บนะคะ เราจะไม่ได้ใช้สมอบก อันนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะ เอาลงดินตรงนี้ไม่อยู่ วิธีการนะคะ ให้เพื่อนๆเอ่อดึง ดึงเสานะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นมา ตรงปุ่มนี้นะคะ ดึง ให้เขาดังแครกแบบนี้ก็คือกางได้แล้ว แล้วก็กางให้ครบสี่มุม ตอนนี้เราดึง inner ครบหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะคลุม flysheet นะคะ แต่ก่อนจะคลุม flysheet เดี๋ยวเราลงสมอให้ครบสี่ด้านก่อนค่ะ ตอนนี้เอ๊ะลงสมอตึงครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ flysheet กันค่ะ การคลุม flysheet นะคะ เราเล็งก่อนนะคะ ว่าเราอะจะเอาหน้าประตูหลังประตูไว้ตรงไหนนะคะ อของเอ๊เลือกมองวิวทางด้านนู้นนะคะ เราก็จะต้องมาจับ flysheet ให้ถูกด้วยนะคะ หนึ่งสองสามตรงนี้เราสามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ อันนี้ช่อง อันนี้คือเป็นพื้นที่ข้างในเลยนะคะ ดูดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะ จริงๆต้องใส่ที่นอนให้ดูเนาะ แต่ว่า หรือว่าจะเอาที่นอนมาใส่ให้ดู เออจริงๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นเบาะนอนเนี่ยจะใส่ได้ประมาณแบบหลวมๆเลยประมาณ สามถึงสี่ ค่ะ แต่รอบที่แล้วเอใส่เบดเอ่อที่นอนห้าฟุตไปก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ภายในกว้างค่ะเพื่อนๆ แล้วพอเราเปิดหน้าต่างรับลมเนี่ย ตรงเนี้ยโอ้โหแบบไม่ร้อนเลยอะตัวมุ้งออกจะบางไปนิดนึง แต่ก็ยังเอาอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ Naturehike Ango สี่ นะคะ ตอนนี้ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเต็นท์อัตโนมัตินะคะ สองหนึ่งศูนย์ ที ยู เอฟ ห้าสิบ นะคะ ยู พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ กันน้ำ เอ่อ เนื้อผ้าก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเอ เอว่ามัน มันค่อนข้างบางนะ แต่ก็ถามว่ากันฝนได้ไหม เอ่อ ก่อนหน้านี้เอาไปกางแล้วหนึ่งทริปนะคะ ก็โดนฝน แต่เป็นการโดนฝนที่มี เอ่อ ตัว tarp กาง tarp คุมอีกทีนึงนะคะ ขนาดของเขานะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คูณ สองร้อยยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ เพราะว่าส่วนสูงเขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ดูตอนกางเสร็จก่อน น้ำหนักตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลนะคะ ลำบากไหม <laughs> ไม่ลำบาก เพราะว่า อ่า จริงๆแล้ว เอ๊มีเต็นท์ที่มีน้ำหนัก สิบ กว่ากิโลนะคะ อันนั้นน่ะลำบาก อันนั้นน่ะผู้หญิงอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่อันนี้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะ ด้วยความที่เขาเป็นเต็นท์กางออโต้ด้วยแหละ วันนี้เรากางไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เนื่องจากว่า ลมแรงมาก ฟ้ามามืดเหมือนฝนจะตกนะคะ ที่จริงกางให้ตึงกว่านี้ มันก็จะ สวยกว่านี้นะคะ เต็นท์ตัวนี้ ถ้าเทียบกับเต็นท์ที่บ้าน ขอเรียกว่าเป็นขนาดไซส์ เอ็ม นะคะ เดี๋ยว อันนี้ ข้างนอกเรากางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดู ตัวข้างในกัน อันนี้เอเข้ามาอยู่ข้างในนะคะ เอ่อเต็นท์ตัวนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แต่เอสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง นี่นะคะ ได้สบายเลย แล้วก็ห้องนอนนะคะ สามารถที่จะนอนได้นะคะ สามถึงสี่ คนนะคะ แล้วก็เมื่อคราวที่แล้วว่าใส่ที่นอน ห้า ฟุต ใส่แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือให้วางของได้อีกนะคะ อ่า ก็ ถือว่ากว้างอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้เต็นท์มัน มันตึงนะคะ ตรงเนี้ย ก็สามารถที่จะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ลงสมอได้อีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกทีนึง ตอนนี้คิดว่าจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เต็นท์ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด สองหรือสามสีเนี่ยแหละ ของเอนี่น่าจะเป็นสีเบจ แล้วก็จะมีสีเทาเขียวอีกตัวหนึ่งนะคะ กางง่ายค่ะเพื่อนๆ ผู้หญิง ที่แบบ ไม่ต้อง แบกน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ย ก็กางได้ สบายๆนะ ก็เดี๋ยวขอสรุปภาพรวมเต็นท์ อ่า Naturehike Ango สี่ อีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เต็นท์ตัวนี้นะคะ เอได้มาในราคา สั่งจากในแอปนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะสั่งซื้อได้ถูกหรือว่า กดได้แพงกว่านี้ก็ <laughs> เดี๋ยว ค่อยไปตามหากันในแอปนะคะ ในเรื่องของราคานะคะ แต่ว่าประมาณคร่าวๆจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะคะ ซึ่งราคาที่เขาลงเอาไว้เนี่ยประมาณ น่าจะประมาณสัก สี่พันสามร้อย นะ อืม แต่ว่าเอ๊ะใช้โค้ดอะไรได้ส่วนลดแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เอ่อ เต็นท์ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับ เอ่อ พวกที่แบบว่า ไม่อยากแบกน้ำหนักเยอะ แต่ต้องการใช้พื้นที่นะคะ ในการเก็บของหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ไปคนเดียวอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบ สองคน ก็เต็นท์ตัวเนี้ยมันก็จะ อยู่แบบอยู่สบายนะ เอาจริงๆเอ๊เคยเอาเต็นท์ตัวเนี้ยก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยกางแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ฝนตกปล่อยๆเอาอยู่ค่ะ แต่ถ้าฝนตกหนักอันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ ตัวผ้าก็อาจจะบางไปนิดนึง แต่กันแดดกันลมได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอ่อ ก็สรุป สั้นๆ ให้เพื่อนๆฟังก่อนตัดสินใจ ซื้อนะคะ สำหรับเอเนี่ย เต็นท์ตัวเนี้ย ได้มาเพราะว่าที่บ้านอาจจะมีไซส์ S ก็คือเป็นเต็นท์เดี่ยว อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ Snow Peak ที่เป็นแบบใหญ่ไปเลยอะ่ะ ทีนี้พอเราเอา เต็นท์ใหญ่ไปเราก็แบกเยอะ เอาเต็นท์เล็กไปพื้นที่เราก็ไม่พอ เต็นท์ตัวนี้นะคะ ก็เลยตอบโจทย์เอมากเลยตรงที่ว่า สามารถที่จะนอนได้ หนึ่งถึงสอง คน แล้วก็เก็บของได้ กันลมกันแดดกันฝนได้ และที่สำคัญก็คือราคาไม่แรงนะคะ <laughs> เหมาะที่จะเป็นเต็นท์สำรองนะ หรือจะใช้เป็นเต็นท์หลักก็ได้นะคะอ่า ก็ ไม่มีอะไรละค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เอด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย